ใจเย็นโอ้โหหนีตายเฮ้ยหนีตาย ดูดูแล้วเขาแผ่แม่เบี้ยแล้วมันแม่เบี้ยเขาสวยมากเลย
ตามหันตาม หันตาม หันตาม อ๋อโหยสวยสวยสวย เฮ้ย ไม่ขึ้นละ ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น เฮ้ยชิบหายแล้ว <laughs> ยังยัง นี่มานี่แล้วมานี่แล้ว
เตะมานี้ก่อนพี่
<laughs>
โยนไปอ่ะ
รอไว้รอไว้รอไว้ รอไว้รอไว้มันไม่มันไม่สู้อ่ะ อยู่ในนี้แหละ
ตายยังไม่รู้
มันมันไม่ยอมสู้อ่ะ
ไม่สู้พี่
หนีอย่างเดียว
เข้าเผือกไหมพี่
น่าจะเผือกดูดู
เอาเผือกอ่ะ
เออ เห็นไหม
ไปยัง อยู่ในพุ่มไม้ ไม่ออก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหาง่ายพุ่มแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกแต่อย่าให้มันอย่าให้มันเข้าป่าใหญ่อย่างเดียว
ไม่ใช่มีรูนะ ไม่ใช่รู มันอยู่ไหนอ่ะเนี่ยในนี้แหละ
เหรอ
ออกเผือกอะขาวเลย
แล้วจริงอ่ะ
จริงขาวเหลือง
ไม่มีไฟฉายอ่ะ
มันไม่มีดิไอ้ซัน ซันพี่ยืมหน่อยเดี๋ยวพี่ไปเอาไฟฉาย มืดว่ะ
มันเป็นงูเห่าเหรอ
เออ เอาออกขาวเลยอะ
จริงโอ้ถ้างั้น
เมื่อกี้เลื้อยข้ามนู้นคว้าคว้าหางตบหลังแล้วมันไม่ยอมสู้ไง
มีมีไฟฉายไหม
นี่ครับ
ไอ้น้องชายใจเย็น
ใช่ปะ
โอ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้โหหนีตายเฮ้ยหนีตาย
โอ้ยออกเหลืองหรอกเว้ย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ไม่เผือกไม่เผือกแค่เหลือง
เหลืองไหม เหลืองแดงแดงหน่อยนะ
แค่เหลืองไปไปไปจำจำ
มาจำจำอยู่ไหน
ดูเลยหน้ารถลงไป
ไม่เผือกอ่ะพี่
ไม่เผือก เดี๋ยวดูก่อน ดูเหลืองเหลืองไม่สู้เลยเฮ้ย
อุ้ยเจ็บเจ็บ
มันหรอก
เจ็บเจ็บเจ็บ
เฮ้ย เผือกไหม ไม่เผือก แค่เหลือง
เหลือง ออกเหลืองแดงแดงหน่อย
อืมไม่สู้เลยอ่ะ
อู้ไหวไหว
มันมันทำไมไม่สู้อ่ะพี่
ฮะ ก็จับจับแบบนี้มันจะไม่สู้
ลองตบดิ <laughs> เมื่อกี้ผม ตบหลังไปมันไม่ยอมตบหางมันไม่ยอมต้องหนีอย่างเดียว
ไม่สู้แล้วมันจะหนีอย่างเดียว
อืม
อาการหนี
สำคัญเลยเนี่ย
ธรรมดาใช่ไหมไม่ใช่เผือกนะ
ธรรมดา
ว่ามัน
โอ้ย ไหน
สู้หน่อยเร็ว
<laughs>
เร็วเร็วสู้เอาสู้หน่อยโอ้โอ้สู้หน่อยนั่นแหละนั่นแหละถูกต้องไม่มีเบี้ยด้วยพ่นพิษวะเนี่ยพ่นดิ
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว อันนี้เห่าไทยเลยพี่ดน
ใช่
เออไม่มีดอกจันด้วยอ่ะมีไหม
เอาลูกผสม ไม่มีดอกจันด้วย
ไอตัวนี้เห่าไทยหรือดอกจันเนี่ย
เฮา
เฮาเฮาไทยตรงนี้แหละไอ้มีงับด้วยเว้ย
ไม่มีดอกจัน
ไม่
มีเปล่าหรือว่ามีน้อย
แต่ว่าไม่ได้เรียนในสิบ
ไม่มี
อืม
อ่ะล่อล่อล่ออ่ะพี่ล่อ ล่อหน่อยล่อหน่อยกระทืบเท้าอ่านั่นแหละดอกจันไม่มี
เออ
โอ้
โอ้ดอกจันไม่มีเลย
สวยจัดพี่ช้างถ่ายรูป ขอถ่ายรูปด้วยพี่
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวยืดกล้องก่อน <laughs> ดึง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  ดึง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  อะไรอะไร
กล้องหน้า
อะไร
เอาไหมเอาไหม
เอามาเอามา
ทืบเท้าทืบเท้า ทืบเท้าทืบเท้า
เลี้ยวเลี้ยว
ทืบเท้าว้า จะหนีอย่างเดียวเลยเฮ้ยสู้หน่อยดิ
โอ้ยมือ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจร้อนมากเลยมุด
ไม่สู้เลย
ไปสู้แล้ว
อืม
เงามันจะงับอย่างเดียวเนี่ย
ครับผบกำลังมาพี่
มาทางไหน
มาเดินมาจากทางบก
อ๋อบอเดินมาเหรอ
เดิน
แกนี่ อ๋อ ไม่สู้เหรอ
เป็นงูเห่านะครับแต่เห่าน้อย
เฮ้ยมาแล้ว
ทีแรกเห็นเหลืองๆนึกว่าจะเผือกไม่เผือก
อ่ะเสียรอ อ่ะกินเอา นี่นี่นี่ เออนั่นแหละ
สวย
ไอ้ชอ
ไอ้
พ่นมาดูก่อนดูดูพ่นมา
ไม่พ่น
เฮ้ยพ่นป่ะนะ ไม่พ่นเว้ย นึกว่าพ่นไม่พ่นเว้ย
ไม่ฉกด้วย
นี่ไม่เห็นหรอก
หงุดหงิดแล้ว
ไม่เห็นไฟมันส่องหน้า แค่สงสัยเฉยๆว่าข้างหน้าเป็นไร หนีไม่ได้แล้วโดนจับหางไว้
เออ
ได้โอ้สวยเว้ย
ได้ อืม
ไม่เห็นไม่เห็นไฟมันส่อง
บางใช่ อืม เฮ้ยขาวนะ
ขาว ข้างหลังขาว
อืม
แต่ก็สีออกเหลืองๆหน่อย
เหลืองๆไม่ขาวทีเดียวไม่ได้เผือกนะ
เฮ้ยก็สวยนะ
สวยไหมเกต
ถ้าเผือกมันจะออกแดงใช่ไหมโอ
ไม่ไม่ไม่ใช่ตัวที่มันหลุดไป
อุ้ย้เยอะ เกต เกตมันสวยมาก
เออตัวที่หัวหัวไม่ขาว
เกล็ดละเอียดมากเลย
ใช่นู่นเห็บตัวเริ่มเลย
อืม
เดี๋ยวต้องเอาไปใส่ตู้โชว์ยาว
จะเอ๋ จะเอ๋
ตอนแรกจะยืนดูพักหนึ่งกลัวมันจะตามพี่ซัน
นั้นไปไหน
เนี่ยจะยืน
เออ
เหรอ
ดูมันพักหนึ่ง
อ๋อ
อืม นี่ครับ ความสวยงามของงูเห่าจะประมาณนี้
สวยจริงนะ งูเห่าก็สวยแบบแบบ ดูดูแล้วเขาแผ่แม่เบี้ยแล้วมันแม่เบี้ยเขาสวยมากเลย
ตามหันตาม หันตาม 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 หันตามกันเลยทีเดียว เราลองสู้กันหน่อยไหม ไม่ยอมชก ชกไม่ชกโอ้ย
ผิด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 เป้าผิดเป้า ผิดโอ้ยเข้าเป้าเลยเว้ย
โอ้ย
อันนี้เข้าเป้าแม่นจัด
นี่ฮะ สองหนึ่ง
เฮ้ยเจ๋วเจ๋วเจ๋ว
เอกลักษณ์ของไทย กดหัวจับไหม
ฮะ
กดหัวจับเปล่า
จับจับหัวเหรอ
เออกดหัวจับไปเลย
ไปแรงดิ้นแรงดิ้นแรงดิ้นแรง ดิ้นแรงดิ้นแรงโอ้ยเขี้ยวงามทั้งขี้แตกแน่มึงอันนี้ขี้แตกแน่
อืม
โอ้เขี้ยวงงเลย
ครับ โอเค
เขี้ยวดูเขี้ยว เขี้ยวโอ้
อืมนี่ฮะ
เขี้ยวสวย
อืมโอเคเอาไปไว้ที่ศูนย์ใช่ไหม
เอาไปที่ศูนย์
เยี่ยม
อันน่ะ
ตามนั้น เอาไปไงเอาอะไรใส่มาบ้าง
ไม่มีอะไรไปเลยอะ
ไม่มีเลย
ก็จับไปอย่างนี้แหละ
อืม
แล้วก็ปั่นจักรยาน
<laughs> โอเค
ผมบอกดีครับ
ครับ
ครับ
ได้ตัวใหม่ใช่ไหม
ครับตัวใหม่ตรงนี้เลยครับ เป็นงูเห่าครับ
ทีแรกนึกว่างูเผือกไม่ไม่เผือกนะ แค่เหลือง
แค่เหลือง
งูเห่าสีเหลือง
เหลืองขาวๆครับ
ครับออกเหลืองเหลืองขาวขาว
มันจะออก เหลืองเหลืองขาวๆ
เออถอยมีถอยใคร
แล้วผมเพิ่งเดินผ่านไปเนี่ยยะเดิน
เออ
นะครับ
อืม
ผมว่าต้องไปฉายนะครับถ้ามืดๆอย่างเงี้ย งูเห่า
เออตะกร้าเหรอ
เอาตะกร้ามาใส่เหรอ เอาตะกร้ามาใส่เหรอ
ตะกร้าอะไร
ไม่กล้าเดินกลับเลย ตะกร้าเนี่ย ตะกร้าเขาเรียกงู
<laughs> ผมว่าเดินกลางถนนได้ครับ <laughs> เห็นอยู่ครับ ตะกร้าอะไรอ่ะ
ตะกร้าข้าวเหนียวหมูพี่
อ๋อเฮ้ยนึกว่าตะกร้าอือหือ อืมเอาเอาไปไว้ศูนย์ด้วย
โอเค
โอเค อืม นะก็เรียบร้อย อืม โอเค ตามนั้น
ไอ้โอ้โหมอไซค์ไว้เราปั่นจักรยาน
นะ จักรยาน
กลับบ้าน ปั่นจักรยาน
โอเคโอเค โชคดี
ถูก
เอาไปด้วย
เอาไปด้วย ไปแล้ว
รู้เรื่อง <laughs> เอาไปด้วยเลย